สวัสดีครับ วันนี้เล็กพามาชมเจ้า CRV ดีเซลนะครับ บอกได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับประหยัดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ เป็นรถสีดำครับ มาพร้อมยางมิชลินนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ ผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ ฆ่าเชื้ออบโอโซนเรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เราตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการให้ก่อนเลยนะครับ ก่อนออกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเลนวอชแล้วนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ ลูกค้านะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากเลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดด้วยครับตัวนี้นะครับ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้ฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถเตะเปิดได้นะครับ เล็กแหย่เท้าไปนะครับ เปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดนะครับ แหย่เท้าเข้าไปตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ ภายในเป็นโทนดำนะครับ เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ ลูกค้านะครับ แอร์มีถึงนี่เลยครับ ถึงด้านหลังเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะสามแถวนะครับ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวเล็กลองแหย่ให้ดูนะครับ อ่ะ แล้วก็เดินออกมาได้เลยครับ ตัวนี้ปิดเองเลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายมากครับ เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะครับ เบาะแถวสองนะครับ ภายในสะอาดมากนะครับ ภายในจะเป็นลายไม้นะครับ ลูกค้าครับ สวยมากครับ เดี๋ยวเล็กพามาชมด้านหน้าหน่อยนะครับ ออปชั่นตัวนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ ครบมากนะครับ ลูกค้าเต็มเลยนะครับ อ่า ระบบเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ระบบเบรกโฮและแบบ ระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ออปชั่นครบเลยนะครับ เป็นตัวท็อปของตัว ดีเซลเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเล็กพามาชมเลขไมล์หน่อยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหกพัน ห้าร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับ อัตราเฉลี่ยนะครับ ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าขับทางไกลนะครับ ประมาณ สิบหก กิโลลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ ถ้าเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับ หน้าจอนะครับ มีกล้องถอยหลังแล้วนะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวดีเซลครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเล็กพามาชมหน้าห้องเครื่องหน่อยนะครับ อ่าหน้าห้องเครื่องผ่านการล้างเรียบร้อยนะครับ สภาพหน้าห้องเครื่องสวยมากนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุมานะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะมาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ เบอร์โทรเล็กนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้นะครับ ลูกค้า หรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่มั่นใจในเรื่องเครดิตนะครับ เล็กแนะนำเตรียมเอกสารเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ มีไฟแนนซ์คอย standby ทุกวันนะครับ ครับ ยังไงเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ถ้ามีรถเข้ามาใหม่ๆ สวยๆ เล็กจะพา มานำเสนอลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ